วันนี้เป็นยำหมูยอทะเลครับ เผ็ดๆเปรี้ยวๆสุดยอดนะครับ เอากุ้งหมึกหมูยอเห็ดหูหนูต่างๆ เราทำน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆที่เราจะราดเข้าไปเนาะเอาไปยำใส่หอมแดงสักนิดหนึ่งนะช่วงนี้ก็พยายามกินหอมแดงกับเทียมเยอะๆนะครับ ยังมีวุ้นเส้นด้วยนะครับลองใส่วุ้นเส้น เราเอาที่เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้เนาะมาเทใส่ ยำได้เลย 吃点凉拌啊，哦，过瘾，เผ็ดๆร้อนๆแซ่บอีหลีเด้อ เราปังขยะละ คุกคุกคุก 也是海鲜啊，ปลาหมึกอยู่ใน些หมูยอ啊ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าครับ 泰国臭鱼ปลาร้าอ่ะใส่ได้เข้ามาใส่ข้าวปังขยะ ยั่วๆจ้ะยั่วๆ เทใส่ถาดเลยครับ กินปลาร้าแบบโคตรแบบฉุนแบบหอมอ่ะ เราทำ น้ำลายอมปากเลย นี่ก็คือ我们隔壁家的凉拌海鲜ปลาหมึกหมูยอครับยำหมูยอกุ้งแล้วก็ปลาหมึกยำรวมมิตรแซ่บๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและในช่องทำ YouTube ด้วยครับขอบคุณมากครับเซ่ๆ